สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube นะครับ สวัสดีแฟนเพจมิ้มล้อเหล็กครับอู้ไอ <laughs> ดูไอครับ ไอ ไอเครื่อง นึกว่าเป็นท่อไอเสียออกตรงนี้ครับ อยู่กับทีมงานเที่ยงธรรมครับ ทีมงานป๋านก นี่ครับ เก่านอก เก่านอกร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับนี่ มาอยู่เมืองไทยประมาณสองปีครับนี่สภาพ ประมาณนี้เลยครับ ใช้งานคุ้มมากครับคันนี้ เอ้าป๋าบัว สวัสดีครับ โอ้ป๋าบัวยังอยู่นี่ครับ ยังไม่ไปไหน โซ่นี่เพิ่งเปลี่ยนครับโซ่ เปลี่ยนตอนจะลงงานครับ ช่วงจะเปิดฤดูกาลครับ โซ่ใหม่โซ่ใหม่ โซ่ใหม่ล้อน้ำใหม่ sprocket ใหม่ อ้าว แคเรียไม่หมุนแล้วครับ โอ้ใช้งานคุ้ม แคเรียไม่หมุนเลย ตายเลยแบบนี้ กินโซ่แน่นอนครับแบบนี้ ป๋ามันจะโซ่มันจะพังไว้ไหมล่ะ
ออกแล้ว
ใช้ได้ใช้ไปก่อน
ไม่มีตังค์ซื้อ
โอ้ โหหยับจะนับ
อะไรด้วย ยัง
หยับเลย
ครั้ง
แคเรียแตกหนึ่งตัวครับ ป๋ามาทำอะไรนี่
วางท่อวางท่อ
โอ้วางท่อ ป๋าบัวครับ
โทรตามหาเจ้าของอีก โน่ อ๋อไปโทรยายมาเฮ้ยวัด
งานวางท่อทำทางเข้าครับแล้วก็ถมดินครับ ทีมงานเที่ยงทำ <laughs> เที่ยงแล้วป๋ามาถึงหน้างานเที่ยงพอดีเนาะ <laughs> เอาย้ำย้ำสวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับ
โอ้นี่ครับย้ำย้ำ
ครับผม พี่ขอน้ำกินหน่อย เอเอเย็นพูด
แอร์เย็น <laughs> แอร์เย็นโพด ปกติจะทำงานที่ขยะครับช่วงนี้ไม่ได้ไปแล้ว ออกทำงานชาวบ้านแล้วครับ โอ้สลักปุ้งกี โอ้ย รู้โบมาแล้วครับ ปาด ใช้งานคุ้มมากครับ ปานบ เป็นงานเหมาวางท่อครับ โอ้วางท่อเก่าครับ แบบนี้น่าจะยากครับวางแบบนี้ เพราะว่าเป็นท่อเก่าครับ โอ้หลวมหมดแล้วครับปุ้งกีหลวมหมดแล้ว อ่ะโอเคครับเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาชมนะครับ เอ้าปีเตอร์ โอ้ย้ายค่ายแล้วปีเตอร์ เอ้ยทำไมย้ายค่ายบ่อยแต่ว่า
ตัวตัวสำคัญครับต้องย้าย
ใช่ไหม <laughs> อ่ะโอเคครับเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ